ครับ นี่ก็เข้าป่าคือเก่าครับนี่ อันแม่บ้านกับลูกก็ไปทางพุ้นล่ะ ทางซ้ายมือไปพุ้นล่ะครับ นี่ครับ นี่เข้ามาป่าแล้ว หมานบ่หมานจั่งใดก็ไปครับ ติดตามเบิ่งครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับนี่ ก็ไข่งามๆ ครับนี่ สีสันสดใสเลย งามๆ ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับนี่ งามๆ ครับนี่ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับนี่ งามๆ เลยครับ ไปครับบัดนี้ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับนี่ งามๆ เลยครับ ครับ สองดอกครับนี่ สองดอกขายาวๆ ครับนี่ ไปครับ นั่นอีกดอกหนึ่งครับนี่ นี่ผมกำลังโผล่ขึ้นครับนี่ นี่ครับนี่ นี่กำลังโผล่ใหม่ครับนี่ อยู่นี่สามดอกครับ งามๆ ครับ ดอกหนึ่งครับนี่ งามๆ เลยครับ ครับพี่น้อง พ้อของดีแล้วครับบัดนี้ เป็นไงครับนี่ กลางจอมโพนเลยครับนี่ นี่ งามบ่ครับนี่ กลางจอมโพนคักๆ เลยครับนี่ นี่ โอ้ย งามเลยครับนี่ ตาย นี่คือมาอยู่กลางจอมโพนจังซี่เนาะนี่เนาะ งามๆ เลยครับนี่ ลอดหูลอดตาเขาแดงได้บู เขาก็ย่างหลบไปหลบมาอยู่นี่ครับนี่ ปาด งามๆ เลยครับนี่ ของแท้เลยครับ ของแท้ ครับ นี่ครับ จอมโพนเลยครับนี่ งามๆ ครับนี่ นะครับ นะครับ สมควรแก่เวลาแล้วครับมื้อนี้ จะได้กลับบ้านแล้วครับบัดนี้ ไป เดินทางกลับครับ สวัสดีครับ